สวัสดีครับผมต้องขออภัยนะครับวิดีโอถูกตัดนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันใหม่นะครับผม นะครับค้างเอาไว้นะครับผมเขากรีดให้กรีดให้แล้วนะครับผม ช่วงนี้ต้องระวังหน่อยนะครับผมเพราะเดี๋ยวเกสรตัวผู้เขาจะร่วงลงมานะครับผมเราไม่อยากจะให้โดนนะครับผม เดี๋ยวจะไม่ได้ เป็นลูกไม้ที่ผสมฮองเฮา แล้วก็ เอามาเอามากองไว้ที่กระดาษ เอ สี่ นะครับผม เอามากองไว้ที่กระดาษ เอ สี่ นะครับ เอาไว้ใช้ผสมกับ พันธุ์ต่อไปครับผม นี้เราก็ตะแคงก่อนนะครับผมเนี่ย ตะแคงก่อน ตะแคงเคาะเคาะก่อน อ่ะเก็บเก็บเก็บเกสรก่อนครับผม ครับ เนี่ยฮะได้ได้เยอะอยู่นะเนี่ยได้เยอะอยู่แล้วเก็บไว้ฮะ เก็บใส่กระปุกใสนะครับผมใส่กระปุกใสปิดฝาให้มิดชิดหรือใส่ถุงเอาไว้นะครับผมเอาไว้ในตู้เย็นนะครับผมตู้เย็นในช่องธรรมดานะครับผมแช่เอาไว้ได้ครับผมเกสรจะมีอายุประมาณได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับผมภายในหนึ่งเดือนต้องผสมนะครับผมมากกว่านั้นอาจไม่ติดนะครับผมเพราะว่าเกสรจะเน่าเสียนะครับผม เก็บไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวผมไปใส่กระปุกทีหลัง อ่าทีนี้เราก็ได้เวลาเอาเกเกสรของฮองเฮาป้าป้าแล้วครับ ผมผมจะใช้ผมจะใช้คัตเตอร์บัตสำลีนะครับผมผมก็ทำให้มันอ่าปลายฟูๆหน่อยครับผม จะได้สัมผัสอ่าเกสรได้สะดวกหน่อยนะครับผม เนี่ย ลูบไปเลยครับ ลูบไปเลยครับลูบไปเลย ลูบไปเลยครับ ให้ทั่ว ป้ายแบบนี้ครับผม ถ้าเกิดอ่าเราผสมติดแล้วเนี่ย ตัวผู้เนี่ยเขาจะแห้งเขาจะแห้งเขาจะแห้งตายไปเองครับผม เขาจะแห้งตายไปเองเลยส่วนอ่าส่วนถ้าเกิดว่าเราจะสังเกตมันจะติดไหมคือก้านมันจะแข็งและส่วนเนี้ยส่วนตัวเมียเนี่ยมันจะมีการขยายตัวขึ้นมันจะโตขึ้นนะครับฝักมันก็จะโตขึ้นนั่นแสดงว่ามันติดแล้วนะครับแล้วก็รอประมาณหนึ่งเดือน ถึงจะแตกฝัก พอทาเสร็จแล้วเนี่ย ส่วนผมนะครับ ส่วนผมเองก็จะปล่อยเอาไว้แบบนี้ฮะปล่อยเอาไว้ก่อน พอใกล้ๆก็ใกล้ๆแล้วเราค่อยหาตะไคร่หรือถุงอะไรมาครอบครับผมป้องป้องกันไม่ให้ฝักมันร่วงนะแต่ตอนนี้คือผมปล่อยไว้ก่อนครับ แต่ตอนนี้หน้าฝนเดี๋ยวผมก็จะหาถุงอะไรมาครอบไว้นะแล้วก็ตัดตัดตัดปลายถุงหน่อยให้มันมีการระบายอากาศ เดี๋ยวขอบเนี่ยเดี๋ยวผมต้องแต่งหน่อย เผื่อมีฝนมีอะไร อ่า หยดลงมาจะได้ไหล จะได้น้ำไม่ได้ไม่ขัง จะได้ไม่ไม่เสียตัวเราต้องตัดเล็มเล็มให้มันทั่ว เล็มให้สะอาด น้ำจะได้ไม่ขังน้ำไม่ขังก็ได้ไม่เสีย ทำทั้งทีก็คือต้องทำให้ดีครับผม ทำให้ดีไปเลยครับผมเพราะว่า ในหนึ่งฝักนี่ได้ได้ ได้เยอะมากเลยครับผมได้หลายเป็นหลายร้อยเม็ดอะฮะ เยอะมาก นะ ฝักหนึ่งฝักหนึ่งนี่ก็ประมาณสิบกว่าเม็ด สิบกว่าเมล็ดนะฮะผมอันนี้โอ้โหนี่เพียบเลย นะ ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบกว่ากว่าฝักได้ นะคูณไปเลยครับสิบเท่า เจ็ดร้อยกว่า มากกว่านั้น เจ็ดร้อยกว่าเมล็ด ไม่ไหวปลูกกันเลยครับผมเยอะมาก นะครับอ่าก็คือ ป้ายเรียบร้อยแล้วครับผมให้มาแต่งหน่อยครับผมให้มีอ่า slope หน่อยครับผม ฝนน้ำฝนมาหยอดมาจะได้ไม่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 ขังครับผม จะได้ slope หน่อย